สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆ นะจ๊ะ เฮาจะนั่งกระเช้าขึ้นไปบนภูเขานะจ๊ะ จากเมืองอีกเมืองหนึ่ง ย่างข้ามภูเขาหลายๆ ลูกเพื่อที่จะกลับมาเมืองที่ยูอยู่นะจ๊ะ พี่น้องเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตบ่จ๊ะ สำหรับตัวยูเองเชื่อแน่บ่เชื่อแน่นะจ๊ะ 50-50 แต่ส่วนหนึ่งยูว่าก็เป็นเพราะพรหมลิขิตที่เฮ็ดให้ยูได้มาอยู่ประเทศออสเตรียนะจ๊ะพี่น้อง ประเทศที่แบบ ประเทศที่สวย ประเทศที่ยูบ่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ประเทศที่บ่เคยคิดว่าเจ้าของสิได้มาอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวยูสิมาเว้าเริ่มแรกๆ ให้พี่น้องฟังนะจ๊ะ ว่าเฮ็ดจั่งใดยูจั่งได้มาอยู่ประเทศออสเตรียเนาะจ้ะ ยูกับสามี คุณสามีเจอกันทางอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะพี่น้อง หรือว่าเว็บเดทที่หลายๆ คนกำลังเล่นอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะ ยูก็อยู่ในเว็บเดทดนอยู่เด้จ้าพี่น้อง แต่ว่าคุณสามีเข้ามาเว็บเดทประมาณ 1 อาทิตย์เนาะจ้ะ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมันทีนี้ยูไปเห็นโปรไฟล์เขา เขาก็มาเห็นโปรไฟล์ยู ยูก็สิไปส่องเขาในเว็บเดทนะ มันสิสามารถแจ้งว่าผู้ใดมาเบิ่งโปรไฟล์เฮาจั่งซี้เนาะจ้ะ คุณสามีก็เป็นคนมาแสดงความสนใจยูก่อนว่าจ้า บัดนี้ยูก็เข้าไปอ่านโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็ดี การงานก็ดี แต่ว่าเสียอย่างเดียวอายุยังน้อยเนาะจ้ะ เพราะว่ายูคิดว่าฝรั่งที่อายุน้อยๆ มาเข้าเว็บเดท เขาคงจะบ่แบบจริงจัง หรือว่าแค่หาเพื่อนคุยแค่นี้เนาะจ้ะ เขาก็เป็นคนส่งข้อความมาหายูก่อนนะจ้ะ ตอนแรกยูก็บ่อยากคุยเด้จ้าพี่น้อง แล้วก็ยูบ่รู้ว่าประเทศออสเตรียนี่อยู่ส่วนใดของโลกนะจ้ะ บาดทีนี้คุณพ่อบ้านก็ส่งข้อความมา เฮาก็แลกไลน์แลกเบอร์กัน ก็ไปคุยข้างนอกเว็บเดทเนาะจ้ะ ก็คุยกันประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้ะ ก็รู้สึกว่าคนเนี่ยคลิก มีหลายๆ อย่างคล้ายๆ กันเนาะจ้ะ ก็คุยก็พิมพ์คุยกันเนาะจ้ะ บางเทื่อก็โทรคุยกัน ภาษาอังกฤษยูก็พอได้ งูๆ ปลาๆ snake fish fish ประมาณนี้แหละจ้ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาคุยกันแล้วก็คลิกกันก็คือ หนึ่ง เฮามีหลายๆ อย่างที่คล้ายๆ กัน ก็คือการมักถ่ายรูป ยูมักเป็นแบบ คุณสามีมักถ่ายเป็นช่างภาพ ยูมักเข้าสวน คุณสามีก็มักเข้าสวน แล้วก็ช่วงนั้นยูก็มีฝรั่งเข้ามาคุยหลายๆ คนเด้จ้าพี่น้อง แต่ยูก็บ่ได้สนใจหยังเนาะจ้า เพราะคิดว่าเจ้าของก็มีงานที่มั่นคงเฮ็ดอยู่ มีการมีงานเฮ็ด ก็คุยเล่นคุยหัวไป ไผเข้ามาจริงจังบ่จริงจัง ไผเข้ามาเล่นๆ หัวๆ เฮาก็เบิ่งออกเนาะจ้า บ่ได้แบบว่าซีเรียสหรือว่าสิเร่งรีบฟ้าว ก็คือเบิ่งไปโดนๆ แล้วก็คุยไปหลายๆ คน ก็ถือเป็นการฝึกภาษาไปนำเนาะจ้า คุยกันได้ประมาณ 2 อาทิตย์เกือบ 3 อาทิตย์ เฮาก็ปิดโปรไฟล์ในเว็บเดท แล้วก็คุยกันข้างนอก แล้วคุณสามีก็แพลนมาเมืองไทย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณสามีปิดเทอมพอดีเนาะจ้าพี่น้อง แล้วช่วงระยะเวลาที่เฮาคุยกัน เขาก็สม่ำเสมอจ้าพี่น้อง แล้วก็เปิดกล้องเปิดหยังให้เฮาเห็น คุยดีบ่มีลามก ให้เกียรติเฮาเนาะจ้า แล้วก็ไปหั้นมานี่หม่องใดก็บอกเฮานะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นคุณสามีก็มาเมืองไทย เฮาก็มาเจอกันอยู่ คุณสามีมาประมาณ 2 อาทิตย์เนาะจ้า หลังจากคุณสามีมา 2 อาทิตย์แล้ว เขาก็กลับไปแล้วก็เฮ็ดวีซ่าให้ยุมาเที่ยวออสเตรีย ยุก็ลางานมาตอนนั้นประมาณ 10 มื้อจ้า ก็มาเที่ยวบ้าน มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งความเป็นอยู่บ้านเมืองเพิ่น เขาใช้ชีวิตอยู่จั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้พอหลังจากยุกลับไปจากออสเตรียแล้ว ยุกะคุณสามีก็เที่ยวไปเมืองไทยอยู่ประมาณสี่ห้าเที่ยเนาะจ้า ช่วงระยะเวลานั้นก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลายังดูใจ แล้วก็ยังเบิ่งๆ กันอยู่เนาะจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิตัดสินใจไปทางใดกับอนาคตของเฮาสองคนเนาะจ้า เพราะว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ที่สิต่างคนต่างอยู่เนาะจ้า พอตัดสินใจได้แล้ว เฮาก็จดทะเบียนอยู่เมืองไทยเนาะจ้า แล้วก็เฮ็ดเรื่องย้ายมาอยู่ออสเตรียนำกันเนาะจ้า พอมายุก็ทำเรื่องเอาน้องเก้ามาพร้อมกันเนาะจ้า มื้อที่เฮามาอยู่ออสเตรีย คุณสามีก็บินไปฮับเฮาสองคนแม่ลูก ก็จั่งได้มาอยู่ออสเตรียกันเนาะจ้า